สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพาทุกคนมาเก็บผักนะคะ ผักชนิดนี้เขาเรียกว่า Rallarros นะคะ อุ้ยมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นหรือเปล่าทำไม มีรถดับเพลิงผ่านมา อืม เขาเร่งรีบมากเลย อืม โอเคค่ะ วันนี้ หมวยกำลังจะมาเนี่ย เอา เขาเรียกอะไร เอาหญ้าออกนะคะ จากไอ้ ไอ้แปลงดอกไม้นะคะ ก็เลย มาเจอเนี่ยทุกคน นี่เขาเรียกว่า Rallarros นะคะ สามารถทานได้ค่ะทุกคน หมวยก็เลยจะมาเก็บเลย นี่ กำลังออก อ่อนๆเลยทุกคน เห็นไหม ถอนออกไปเลยค่ะ เนี่ยนะคะ มันเป็นยอดอ่อนนะทุกคน เราสามารถ เอาไปทานได้อะ เนี่ย อ่อนๆเลย เด็ดไปเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน ตอน เนี่ย ไอ้ เรียกอะไร สนาม สนามหญ้า เอ้ย ไม่ใช่สนามหญ้า สนาม เออ เขาเรียกอะไรอะ แปลงดอกไม้ เนี่ยนะคะ เก็บไปเลย เราจะเก็บไป เอาไปผัดกินดีกว่า ผัดน้ำมันหอยนะคะ รสชาติเขาก็จะ มันเหมือนกับ เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งนะหมายว่า รสชาติเขาอะ เนี่ยอ่อนๆนะทุกคน นี่เลย ถอนขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะ กำจัดเขาออกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ เป็นวัชพืชน่ะชนิดหนึ่งอะนะคะ ที่เราไม่ต้องการให้เขาขึ้นมา ที่แปลงดอกมงดอกไม้นะคะ เนี่ยเนาะ นี่ โห กำลัง อ่อนๆกำลังกินเลยค่ะ เดี๋ยวหมวยจะไปตัดเอาตรง อ่าเขาเรียกรากเขาออกนะคะ ทุกคน ถอนขึ้นมาเลยค่ะ เยอะมากทุกคนดูนู่น เต็มเลย เต็มสนามเลย เนี่ยนะคะ ยอดกำลังกินเลยค่ะ คือหญ้าชนิดนี้นะคะ เขาก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มี ประโยชน์สูงเนาะ ดอกเขาสามารถเอาไปทำเป็นชาได้นะคะ เดี๋ยวหมวยจะขึ้นประโยชน์ให้ฟังว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เก็บ ยอด นี่นะคะเก็บให้หมดเลยอ่ะเนี่ยทุกคนหน้าตาลักษณะเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เลยยอดตอนช่วงหน้านี้เขากำลัง ออกมาเลยค่ะ โผล่มา มันก็จะขึ้นทั่วไปนะคะตามริมทางก็มี ในป่าก็มีหรือว่าจะเป็นลักษณะแบบ เนี่ยตามแปลงดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะขึ้นมาเนาะ เยอะ เยอะมาก รถไฟ <laughs> เนี่ยทุกคนมันขึ้นมาเยอะมากเลยที่แปลงดอกไม้นะคะ เนี่ยนะคะ ฝั่งนู้นก็เยอะ เดี๋ยวเราจะเก็บหมดนี่เลยค่ะทุกคนเนี่ย หมดจะไปเอารากเขาออกนะคะรากเราจะไม่กินนะคะเราจะกินเฉพาะตรงยอดเขาเนาะ ทุกคน นี่เลย เยอะมาก และนี่ก็คือเฟิร์นชนิดที่กินไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ยเฟิร์นชนิดที่กินไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นขนๆนะคะเนี่ย อันนี้กินไม่ได้นะคะ มีขนๆสีน้ำตาลเกาะอยู่ เยอะมาก ผักชนิดนี้จะออกมาช่วงหน้านี้นะคะ ก่อนนะ ก็ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆอย่างเงี้ย เราสามารถเก็บมาทานได้ อันนี้ก็ทานได้นะทุกคนเนี่ย เนี่ย อันนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ บางคนก็เรียกว่าผักติ้วละ เนี่ย เก็บให้หมด เก็บให้หมด อืมไปผัดได้จานเป็นจานเลยนะเนี่ย ยังมีอีกเยอะทุกคน นู่นอีก นู่นอีกค่ะ เยอะมาก ที่หมวยถอนเลยเพราะว่าหมวยต้องเอาออกทำความสะอาดแปลง ดอกไม้นะคะ ก็เลยต้องดึงออกเลย ถ้าจะเก็บกินจริงๆอ่ะก็หักเอาก็ได้นะคะ ทุกคนเอาแต่ยอดมันเนาะ นี่ เยอะ เก็บเลยค่ะ อันนี้ก็เริ่มเริ่มแก่แล้วเนี่ย เริ่มแก่แต่ว่าก็ใช้ได้อะใช้ได้ <laughs> ไอ้นี่คือ เอ่อตำแยนะคะ ตำแย เพื่อนแซว <laughs> เพื่อนทำงานด้วยบอก นั่นนั่นผักผักเธอผักเธอก็บอก ใช่ใช่ผักฉัน ฉันจะเก็บแล้ว เออ